สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องมาสวนคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาปลูก ต้นสักเนาะค่ะ ต้นสักที่ปลูกบ่แล้วเมื่อวานนี่ค่ะ เมื่อวานก็ ฮ้อนแดดค่ะ มื้อนี้ก็มีแดดคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็มีลมอยู่ค่ะลม ค่ะ สิปลูกไป แถวแถว ริมรั้วค่ะ เอาเป็นแถวไปริมรั้วไปเลยค่ะ ริมถนนไปเลยค่ะ ค่ะ มื้อนี้สิปลูกไปริมถนนค่ะ เหลืออยู่บ่หลายต้นค่ะ เหลืออยู่บ่หลายต้น เหลืออยู่ประมาณจัก10 กว่าต้นนี่แหละค่ะ สิปลูกให้แล้วในมื้อนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นสิเบิ้งเนาะค่ะ ปลูกต้นสักค่ะ ในสวน ยางค่ะ ในสวนยางพาราสิปลูกไปริมรั้วแดน ริมรั้วนี่แหละค่ะว่าข้างถนนก็ว่าได้เนาะค่ะข้างถนน ค่ะ กะยายกายกะขอฝากพี่น้องไว้เด้อค่ะ กะสิขอขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนที่ว่า อยู่ ในประเทศต่างประเทศเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ที่เขามาติดตามแล้วก็มาเบิงมอบกำลังใจมอบ แรงใจให้ยายกายเนาะค่ะ ยายกายกะ รู้สึกว่า ดีใจเนาะค่ะ ดีใจหลายค่ะ ที่เพื่อนๆมาซอย เบิงซอยติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า ก็จะลืม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังจ้าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า ไปค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ ปลูกต้นสักค่ะ กับเหลือบ่หลายต้นจ้าพี่น้อง จ้าไปค่ะ กสิพาไป พายางค่ะพาพี่น้องยางไปค่ะ ถือโทรศัพท์ยางค่ะ คอยยางคอยยางไปไหนกะ สั่นอยู่เนาะค่ะ ก็เหลืออยู่บ่หลายต้นนะคะ นี่ค่ะต้นสัก ที่เหลือค่ะ12 ต้นจ้ะ12 ต้น จ้ะยายกายก็สิปลูก ค่ะให้มันแล้วค่ะ มันก็เฮ็ดยากอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าปลูกคนเดียวเทิงขุดเทิงปลูกก็ค่อยปลูกไปศาสตร์นี่ล่ะค่ะ ค่อยปลูกไปค่ะ ได้แล้วค่ะ มื้อนี้ก็ขุดหลุมไว้แล้วล่ะค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง โอ้ย คอยย่างนี่นี่ค่ะ คอยย่างนี่นี่ คอยย่างเด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่ นี่จ้า ขุดหลุมไว้นี่ บริเวณที่สิปลูกค่ะ หลุม จะปลูกสับวางไปสับไปค่ะ ไปริมๆไปพุ้นละ พุ้นละค่ะ ขุดหลุมไว้จ้ะ มาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวยายกายหาหม่องตั้งโทรศัพท์ก่อนจ้ะพี่น้อง ตั้ง ตั้ง มาจ้ะ เบิ่งเลยจ้า ถือไปนำนี่ล่ะ ปลูกให้มันแล้วเลยค่ะ นี่เหลืออยู่บ่หลายค่ะ 12 ต้นจ้ะ เอาคือเหนียวแท้ ถุงก็ได้ จ้ะ ตรงบ่ จ้ะ ตรงบ่เนาะ มันจังหนึ่งคือจังบ่ตรง ให้ยายกายงัดใหม่ขึ้น ตรงไป <laughs> จะว่าตรงหรือว่าตรงเนาะ ตรงอยู่ดอก ไปอีกค่ะ คอยคอยคอยย่างคอยย่างคอยย่าง เฮ้ย เรียกว่าเอียงซ้ายเอียงขวาเนาะ เอียงไปเอียงมา ถุงอันนี้อัน ถุงต้นสักนี่เป็นเหนียวเหนียว ก็คือถุงยางอื่นเลยค่ะ เหนียว เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะไปเบิ้งอีกค่ะต้นนึงอีกค่ะ แม่ไก่ก็คอยถือไปถือไปคอยเด้ค่ะคอยย่างเราเด้ค่ะนี่ มื้อนี้รู้สึกว่าสิมีแดด แดดจ้าแดด อุ้ยอุ้ยอุ้ย หามุมตั้งค่ะ ตั้งตั้ง เอา เหนียวดินกับเหนียวเหนียวดินอยู่ในห่อนี่ไหมคะ ดินอยู่ในห่อนี่ไหมเหนียวเหนียวพี่น้อง ถุงกับเหนียว โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ต้นไม้ อันนั้นก็จะปลูกแล้วเนาะค่ะมู่นั่น ปลูกแล้วค่ะ ค่ะ ปลูกแล้วค่ะ ต่อเข้ามานี่ก็จะเป็น ยางนาค่ะ ที่ปลูกไว้ มือฝนตกค่ะ มือที่แหลกค่ะมือฝนตกที่แหลกค่ะ มือฝนตกที่แหลกเลยค่ะนี่ ปลูกแล้วค่ะ ค่ะ พุ่นล่ะค่ะ บริเวณปลูกมากค่ะพุ่นละ พุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกมากล่ะค่ะ ไปปลูกต้นสักค่ะให้มันแล้วเลยค่ะตรงนี้ โซนนี้ปลูกไว้แล้วเนาะค่ะปลูกแล้วเนาะค่ะโซนนี้ เดี๋ยวยายกายก็สิ ไปพุ่นค่ะไปที่นี่ เดี๋ยวนี่อีกหลุมหนึ่งค่ะก้อนค่ะ มีต้นหนึ่งค่ะ ปลูกนี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง โอ้ยสั้นๆจังไรดอก เหนียว เหนียวอีหลี กรรไกรตัดก็สิบ่ขาด ต้นนี้ก็เป็นโคตรโคตร ต้นนี้คือโคตรแท้พี่น้อง เจ้าไหนมันสิซื่อให้บ่นี่ มันสิตรงให้บ่นี่ คือโคตรโคตรไปจั่งซี้ เดี๋ยวยายกายสิเอาไม้มาเสียบแล้วก็สิ มัดใส่เนาะค่ะ ปลูกไปก่อน มาเสียบที่หลังก็ได้ ต้นมันเป็นคดๆไหมจ้ะพี่น้องต้นนี้ ต้นบ่ตรง โค้งๆต้นมันโค้ง โค้ง เดี๋ยวยายกายปลูกแล้วแล้วสิ เอาไม้มาเสียบแล้วก็มัดต้นติดไว้ค่ะ จ้ะมาเบิ่งกันเลยจ้ะ เหยียบอีหยัง โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า พูดละค่ะกะ ปลูกลุ่มริมแดนค่ะ พูดละค่ะมาแต่พูดละพูด มันจะบ่เป็นแปลงเนาะค่ะ ก็จะเบิ่งยากจักหน่อยเนาะค่ะ เหลือต้นสักยายกายเอามาปลูก ริมแดนปลูกไป รอบๆเลยค่ะรอบๆสวนค่ะ ค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้า ไอ้ต้น ไอ้สักงามหรือว่าต้นยางหน้างาม ยายกายกับสีผ้าพี่น้องมาเบิ่งไม้เนาะจ้ะ คลิปนี้ค่ะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะโอกาสหน้าเจอกันไหมจ้ะ สวัสดีจ้า